นี่ ปิดอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ซื้อร้อยไหนแน่ครับมื้อนี้ครับ
นี่ครับ
เป็นหมื่นน้อยๆนะครับ พี่น้องเป็น สังเกตเบิ่งตัวเมียนะครับ พี่น้องครับในห้างเพิ่นซื้อนะครับเด้อนี่ ฉีดแล้วนะครับ พี่น้องครับ ฉีดแล้ว คนไทยนี่บ่ยากนะครับ ในห้างไทยนะครับ คนบ้านเจ้าของฉีดเล็งนะครับ คือฉีดเล็งนะครับได้จักตัวละมื้อนี้
10 กว่าตัวแล้วครับ
10 กว่าแล้วนะครับ
ซื้อบ่ทันเวียดนาม
อ๋อ <laughs> ยัน เลยฝ่าเอาเป็นว่า ผมมานี่เห็นฉีดหลายตัวแล้วนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ อยู่ที่ตลาดนัดแยกการช่างครับอำเภอ กันทรลักษ์ศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มื้อนี้กำลังเข้ามาครับบรรยากาศ ฝนตกลิ่นๆแน่นะครับเด้อมื้อนี้ ผมเข้ามาด้านท้ายสนามเลยนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ ตรงจุดด้านท้ายสนามแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าด้านหน้าบ่ได้เข้าด้านหน้านะครับ มันแฉะแน่นะครับ ผมก็เลย ย่างอ้อมมา ด้านหลังครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศ นี่แหละครับซื้อขายกันแบบใดยามฝนตกครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ต่อรองกันอยู่มื้อนี้ขายดีแน่นอนครับพี่น้องครับเพราะว่ารถในห้างเขามาเต็มมาหันกะมา พอหลายๆคนครับก็แวะทักทายกันในมื้อฝนตกครับพี่น้องครับ นี่ก็กำลังสิปิดตลาดปิด การขายครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อขายกันเท่าใดนะครับพี่น้อง เบิ่งฝนตกกะ บ่ย่อท้อนะครับพี่น้องครับเอาโซนฟังที ฝน ช่วงเช้าๆตอนฝนตกครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ7 โมงครับ หอยของครับพี่น้องครับหอยของหอยของบ่เป็นหอยของนะครับหอยของ ขนมลายครับ <coughs> นี่ 23,000นะครับแม่ชาโลเลจูงไปว่างหันครับพี่น้อง 23,000 แวะทักทายนะครับแล้วก็สอบถามราคาครับพี่น้องครับ อันนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับดาราประจำครับพี่น้องครับ
ลูกยักษ์บาท
อาจารย์แซกครับขายดีครับพี่เนยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์แซกรับบินแล้วครับ ตัวใดนอ12,000 โอ้ครับผม ฉีดเลยครับผมฉีดเลยฉีดเลย
ฉีดแก๊สเจ้าของ
ฉีดเลยเองเลยนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งอาจารย์เพิ่น
ทั้งตัวเลยครับเป็นวัวสีแดง
ฉีดทั้งตัวจะเป็นบัวสีแดงนะครับ เป็นสีส้มอาจารย์แล้ว ปิดไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสีสอบถามเราปิดตัวไหน นี่ในหางเพิ่นสื่อนะครับ พี่น้องครับสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับปิดตัวไหนครับเมื่อกี้
โต๊ะนี่ครับ
ตัวนั้นอ๋อปิดไปเท่าไหร่อาจารย์
2,000
12,000 12,000นี่นึกว่า12,000เด้ออาจารย์เด้ออาจารย์เพิ่นว่า
ตัวนี้ได้ขายปี
ตัวนี้ปิดไปแล้วครับเนี่ย
ปิดเลยครับ14,000
14,000นะครับเพิ่นทองเพิ่นม่านบ่ครับเนี่ย
บอครับหมันครับ
อ๋อเพิ่นเป็นหมันนะครับพี่น้องครับ14,000เด้อครับเด้อมื้อนี้อาจารย์เอามาจากตัวมาเนี่ย
เอามา1 2 3 4 5ตัว
ห้าตัวตัวแม่ทั้งเบิดบ่อาจารย์
แม่นครับ
ตัวเมียทั้งหมดนะครับพี่น้องครับเหลืออยู่สามอะไรราคาเบิ่งสามตัวเนี่ย
ตัวนี้35,000ครับ แม่ลูก
อ๋อแม่ลูก35,000นะครับ35,000ลูกเพิ่นก็เป็นตัวเมียแม่เพิ่นนั่นเด้อครับเด้อแม่เพิ่นสงสัยลูกบ่ทันยานมบ่ยังบ่ทันเด้
ย่างครับย่างยังกินนม
อ๋อตัวใหญ่ยังกินนมนะครับ พี่น้องครับแม่เพิ่นก็เลย บ่ทันพร้อมปานใดนะครับ พี่น้องครับยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่แล้วก็อีกตัวหนึงเป็นแม่สาวบ่ครับพุ่น
นี่ครับ
ตัวอ๋อตัวพี่ ตัวนี้นะครับ พี่น้องครับตัวนี้แม่สาวบ่ครับอาจารย์
ผม
แม่สาวอาจารย์ว่าเท่าไหร่ตอนนี้
12,500ครับ
12,500นะครับ พี่น้องครับ12,500สูงๆเนาะเป็นว่าโค้งสูงนะครับแต่ก็สิใหญ่เป็นหนาอยู่ครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นสาวน้อยๆกำลังเป็นสาวน้อยๆอ๋อแม่นสังเกตมันจากขนเนาะอาจารย์เนาะขาดน้ำเลี้ยงเอาขาดเอาไปเนี่ยโอ้เป็นราคาใหม่แน่นอนครับพี่น้องครับเป็นราคาใหม่แน่นอนมื้อนี้เอามา4ตัว5ตัวนะครับ
ทั่วขาดน้ำเลี้ยง
ไป2แล้วนะครับ
บรรยากาศเนี่ยตอนนั้นไม่ได้ฝากขาย
อ๋อฝ่าฝนเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าคนก็ขึ้นหนาตาอยู่
ถ้าแต่ว่าท่านเห็นถามไปไหน
ว่าท่านได้ถามมันไหนเนาะ นะครับว่าท่านได้ถามมันไหนอาจารย์ฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
095ครับ
ครับผม
614
ครับ
4761
อาจารย์แซก นะครับ อาจารย์แซกอยากซื้ออยากขายโทรมาด้วยครับเด้อปรึกษาเรื่องอื่นๆได้คือการเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวขายงัวนี่ล่ะนะครับมื้อนี้ให้อาจารย์มั่นหมานครับผมสวัสดีครับ หมูนะครับเด้อแอบถ่ายห้างหมูนะครับพี่น้องครับมากับทีมงานเพิ่นได้กี่ตัววันนี้กี่ตัว ไม่ได้เลย
ฝนมันตกไม่ค่อยมีวัว
หมอไม่ค่อยมีวัวฝนตกนะครับไซส์ห้างหมูยังไม่ได้ยังไม่มี ยังไม่ได้สักตัวเลย
ได้อยู่
ได้กี่ตัว
10 ตัว
10กว่าแล้วโอ้หมานนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจังสีย่างไปหาหางหมูนะครับ อาจารย์แซกพกเสียงัวไปส่งแล้วครับพี่น้องครับฟังนี่ เอาวัวไปส่งแล้วนะครับ อันนี้สงสัย งัวเหลียงงัวงามครับพี่น้องครับ หมอนั่นก็ใส่เสื้อสปอโนนคูนนะครับพี่น้องครับ เสื้อบ้านผมตัวนี้สปอโนนคูน นะครับพี่น้องครับเสื้อบ้าน
ไหนได้หลายนี่
ไล่ๆไล่ๆเขาไผ่นอนไล่ๆนี่เนาะ โอ้ยเจ้าของมันก็บ่ปากนำ
เสียเจ้าของล่าอยู่ไส
งัวไล่ของผามัน บ่โหเด้อครับเด้อ ครับในห้างมื้อนี้ซื้อหลายนะครับพี่น้องครับซื้อ ทุกไซส์ฉีดเร่งเลยครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ผมเข้ามานี่เห็นแล้วฉีด3โตแล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผม แต่ว่าสังเกตกำลังเห็นนะครับพี่น้องครับ นี่ ปิดอีกแล้วครับพี่น้องครับโอ้ ซื้อร้อยไหนเนี่ยครับมื้อนี้ครับ
อันนี้ครับหมื่นหน่อยๆครับ
เป็น หมื่นน้อยๆนะครับพี่น้องเป็น สังเกตเบิ่งตัวเมียนะครับพี่น้องครับในห้างเพิ่นซื้อนะครับเด้อนี่ ฉีดแล้วนะครับพี่น้องครับ ฉีดแล้ว คนไทยนี่บ่ยากนะครับในห้างไทยนะครับ คนบ้านเจ้าของฉีดเล็งนะครับคือฉีดเล็งนะครับได้จักตัวละมื้อนี้
10 กว่าตัวแล้วครับ
10 กว่าแล้วนะครับ
ยันซื้อบ่ทันเวียดนาม
อ๋อ <laughs> ยัน เลยฝ่าเอาเป็นว่าผมมาเนี่ยเห็นฉีดหลายตัวแล้วนะครับพี่น้องครับ ฉีดหลายตัวแล้วนะครับเป็นว่า100,000 กว่าครับพี่น้อง
สิหาขายแต่เวียดนาม
อ๋อลงใสครับลงใสครับ ลงหนึ่งลงเดชนี่มั้งครับ
101
อ๋อลงร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดบ้านเฮาเนี่ยแหละครับพี่น้องครับลงร้อยเอ็ด ซื้อราคาหมื่นกว่านะครับพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะพี่น้องคน หลายแห่งนะครับ เป็นเมื่อฝนตกที่คนหลายนะครับพี่น้องครับ ลงเดชลงลงร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องในห่างจากร้อยเอ็ด นี่ ลบรถเพิ่นก่อนนะครับพี่น้องครับ ฝนตกกับซื้อขายขากแน่ครับพี่น้องโอ้ยบางคน มาจากไหนขากแขกฝนตกก็ได้ งัวกับหลายคนกับหลายฝนก็ตกนะครับเนาะ <laughs> ฝนก็ตก ฝนก็ตกครับพี่น้องครับ บางโน่นนะครับเด้อเนี่ย บางโนนบางโนน ได้ขายไหมครับวันนี้
ขายเบิดแล้ว
ขายไปแล้วค้าขายดีแท้ครับ เมื่อนี้ดีนะครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ขายดีเพิ่นว่า เบิ่งที่หละพี่น้อง ฝนตก ง่วหน่อยว่าคนนะครับพี่น้อง จะได้ย่างไปทั้งพี่ ก่อนนะครับจังได้เอางัวนมมาขายนะครับ พี่น้องครับ นี่งัวนม ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอามาขายสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับมื้อนี้คือได้งัวนมมาเนาะมื้อนี้
มื้อนี้ซื้อของใหญ่มากจ้ะ
อ๋อมาของใหญ่ๆ
จ้า
มาของ มาของใหญ่นะครับ พี่น้องครับน้องเพิ่นเอางัวนมมานะครับ พี่น้องว่าเท่าไหร่ของงัวนมใหญ่เนี่ย
ห้อง42,000จ้ะ
42,000นะครับ พี่น้อง สูงๆใหญ่ๆ โอ้เจ้าของเพิ่นขายมานี่ล่ะ เจ้าของเพิ่นขายมานะครับ42,000ใหญ่อีหลีนะครับ พี่น้องครับก็เลยจอด ถามน้องเพิ่นนะครับเอามาจากตัวมันเนี่ย
เอามาสามตัวนี่จ้ะ
เอามา3 ตัว
นี่อีกสองตัวจ้ะ
อ๋อทั้งพี่2ตัวนี่เบิ่งว่านมใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวอู้สูงว่าแม่น100เกือบ160เนาะ
จ้ะ150กว่าอยู่
150กว่านะครับ พี่น้องครับ ตัวใหญ่42,000นะครับราคาน้องเพิ่นห้องไว้นะครับ พี่น้องครับ42,000นะครับบัดนี้ ครับอีก ตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ
สองตัวจ้ะ
เอาอีก2ตัวอีก2ตัวว่าเท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้ว่า13,500จ้ะแม่แดง
อ๋อแม่แดง
จ้ะผู้น้อยว่า5,500จ้ะ
อ๋อ13,500กับ5,500นะครับ พี่น้องครับ2ตัวของเพิ่นของน้องโอครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์ก่อน
093
ครับ
397
ครับ
2246จ้ะ
ครับน้องโอ
ค่ะกันทราร่มค่ะ
กันทราล่มผู้ใดอยากเสือขายโทรมาครับมันหมานครับวันนี้ครับเดี๋ยวคุยกันนะห่างไงสวัสดีครับผม สวัสดีครับเอาอย่างมาแน่มาเนี่ย
บ่แล้วหยังมาเลาะเบิ่ง
มาเลาะซื่อๆมาเลาะเป็นจังไหนงัวซุเมื่อเนี่ย
แม่นครับ โอ้ยอ่อนลงแฮง
อ่อนจังไหนจะ หันหน้าแล้วเป็นนายห่างใหญ่ประจำเขตนี่ไหม เอาว่ามันสิดีขึ้นบ่
ก็คาดว่าสิดีขึ้นอยู่ดอกมันก็กำลังเริ่มละ
กำลังเริ่มนะครับพี่น้องครับ
แม่น กำลังสิอันนี้แน่อยู่
ก็มี
งัวงามเขาก็ขายได้ดีอยู่
อ๋อก็หูซื้อว่าพอได้ขายอยู่
แม่นอยู่ดีขึ้นของเขาอยู่งัวงาม
ดี เพราะว่าช่วงแต่ก่อนนี่ตลาดต้นสีห้างทิมเนาะ
แม่น
ตลาดต้นสีห้างทิม
จนบ่มีคน
จนบ่มีคนนะครับหลังๆมา 2-3 เดือนมาเนี่ยนะครับ
แม่นแม่นแม่น
เริ่มดีขึ้นเริ่มตลาด
แม่นเริ่มดีขึ้นอยู่
ถึงแม้ราคาสิบ่สูง
ก็ไคกว่าเก่าแน่อยู่
ก็ขายกว่าเก่าเพราะว่ายังมีคนซื้อคนขาย
ไคกว่าเก่า แม่นแม่น
ครับพี่น้องครับยางมาส้น กลางสนามครับพี่น้องครับ ไปกันมาหา หอยซ่านของถือครับพี่น้องครับ ใช้ละหอยซ่านของถือ กำลังสิขายงัวเด้อครับเดือนนี้งัวเพิ่น หอยซ่านของถือ นี่
ของดี มันจะมาเด้อขาบแหลก
<laughs>
หมาอยู่หน้า
โมเมนต์แพะซะบ่ล่ะนี่คือแพะแต่หอยซ่าน
นี่แล้วของดีคนถามดีขนาดเลย
ของดี โอ้ FC ถามหาหอยซ่านของถือได้ยังมากเหมือนนี่
ได้มาก เหลืออยู่สองโต้นี่แหละ
เหลืออยู่2นิ้วนี่บ่ครับคมนี่บ่
ผมนี่
คมนี่แม่นของเฮาบ่
ซื้อต่อเพิ่นว่าจะเอาไปใส่หญ้าไว้
อ๋ อเอากำไรจักบาทซื้อตอนนี่
เอากำไร1,000
เอากำไร1,000ว่าเท่าใดบาทนี่ร่วมกันกับกำไร
85
8,500เด้อครับเด้อแม่ลูกของหอยซ่านนะครับเด้อคดจะก็อยู่ครับเป็นหนาวฝนตกใส่แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับ แม่2,000ลูก6,000ผมไล่ให้แล้ว นะครับ พี่น้องครับ8,500นะครับ พี่น้องเนี่ยนี่ลูกเพิ่นนะครับเด้อ ลูกได้พอเดือนละบ่ห้อย
ยังอยู่
ยังเนาะครับเนาะ
ประมาณ3 อาทิตย์
ประมาณ3 อาทิตย์ แม่ก็สูง
รอเลยนะมันรอเลยนะ
แม่ก็สูงประมาณ120เนี่ยนะครับพี่น้องครับ
มันหนาวเนาะมันก็หดแล้ว
มันหนาวมันโหดแน่นะครับมันหนาวหนาวนะครับ8,500นะครับเด้อของหอยซ่านนะครับ
พูดครับแม่ใหญ่หุ่นยังอยู่แม่บอก
ลูกสาม แม่ใหญ่ๆไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งแม่ใหญ่ๆนะครับ หอยซ่าน อาทิตย์วันหันเบิดหรอบ่
ยังตัวหนึ่ง
ยังตัวหนึ่ง ตัวนี้ว่าเท่าไหร่นี่ใหญ่ๆนี่
นี่ว่า30,500
30,500นะครับ พี่น้องครับ แม่หมัน
บ่หมัน
บ่หมันบ่แยกลูกบ่ครับ
แยกลูก
แยกลูกนะครับ ตัวนี้สูงประมาณ 150เพิ่นว่านะครับ
50พุ่นแล้วงัว
พี่น้องครับงัวแม่ใหญ่เพิ่นได้ถ่ายดีอยู่ครับ พี่น้องอ้วนดีนะครับอ้วนดีเพิ่นว่าแยกลูกนะครับ เด้อ30,500นะครับ พี่น้อง เนื้อหนัง
เขาให้ตลอด
เขาให้รอดสาม
แม่นเขาให้85บ่ได้ขาย
เขาให้ 28,500นะครับมองเขาให้นะครับ คันมาเทิร์นอีกก็สิได้อยู่
คิดว่า
<laughs>
นั่นจักหน่อยนะ
คิดว่าจักหน่อยนะครับ พี่น้องครับ นี่20,500นะครับโอ้แม่น30,500นะครับเด้อเนื้อหนังดีดีครับ พี่น้องครับ สู
โอ้ลูกมันงามแฮงเด้
งร้อยอุ้ยแต่ว่าเพิ่นว่าใจลูกดีนะครับหอยซ่านเพิ่นว่า ใจลูกดี นิ่งดีเนาะครับเนาะนิ่งดีกินยาดีปะ
แม่นนี่ราคาเนื้อ กินหญ้าบ่ต้องห่วง
โอ้กินยาก็ดีนะครับใส่ตัวเหลือจากอาทิตย์มหานะ
พูด
พุ่นอยู่ไกลๆพุ่น นะครับ อยู่ไกลๆนะครับเอาเบิ้งซ้ำนี่กับของหอยซ่านมื้อนี้นะครับเพราะว่าขายเบิร์แล้วเอามาจากตัวสรุปว่า
เข้า
เอามาเก้าเหลือสองนะครับ พี่น้องครับเหลือสองโอ้ยเพิ่นหอยซ่านขายดีนะครับ เพราะว่า เพิ่นขายราคา พิเศษกว่าหมู่อีหลีนะครับเพิ่นให้เพิ่นขายดีเอา
แบ่ง
ฝากเบอร์ครับ ครับ ครับผม
064-912-1078
ครับผมหอยซ่านนะครับ พี่น้องครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมาเขตเบญจลักษ์
ครับ
นะครับ กันทรลักษ์โน่นคูนแถวใดก็ได้นะครับ แต่ว่าราคาถือกันซื้อให้เบิร์ดนะครับ
ครับ
นะครับอยากได้ของถือก็โทรมา ครับมันๆครับ
ครับ
ครับครับผมนี่ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ในห่างจากมาเลนะครับเนี่ยนะในห่างจากมาเลนะครับเด้อกลางห่มอยู่เดี๋ยวผมจะเข้าไปถามเพิ่นนะครับว่าในห่างจากมาเลเนี่ยเพิ่น งัวเป็นจังไดเนี่ยนะครับงัวการ ซื้อการขายนะครับ เพราะว่าอันนี้คือใส่งัวของเพิ่นนะครับ พี่น้องครับเพิ่นในห่างมาเลนะครับห่ม คันห่มนะครับ ลาย ส้มผู้นะครับห่มฟ้าพุ่นละครับ พี่น้องครับ ราคางัวส่วนทางผุ่นเป็นจังไดแน่นะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่า ฟังผุ่นมีการเคลื่อนย้ายค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าโรคระบาดเกิดขึ้นแถวผุ่นนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะไปถามเพิ่นก่อนครับนายห่างมาเล่ครับ ผมเป็นจังไดครับมื้อนี้ช่วงนี้เป็นยังไง เงียบ
ไม่ค่อยมี
อ๋อตัวผู้ไม่ค่อยมี เรา ฝั่งเราเอาเฉพาะตัวผู้ป่ะครับ
ครับ
ตัวผู้อย่างเดียวครับด่านมาเลเป็นยังไงบ้าง
มาเลก็เข้าได้มั่งไม่ได้มั่ง
อ๋อก็จำกัดเฉพาะฟาร์มเหมือนเดิม จำกัดเฉพาะฟาร์มเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวผู้หายากครับช่วงนี้ได้กี่ตัวแล้วครับวันนี้
ยังวันนี้ไม่ได้สักตัว
ยังไม่ได้สักตัวเลยถ้าไม่ได้ต้องไปต่อวารินแล้ว
ครับผม
อ๋อวารินเยอะนะครับพี่น้องครับในห่างจากมาเลยเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
085
ครับผม
476 4141
ครับผมใครอยากซื้ออยากขายโทรมา
ถ้าว่า วัวล้มก็ซื้อ
วัวล้มก็ซื้อเอ้าเราจะทันบอกมันไกล
ไม่มีรับซื้ออยู่แต่ว่า
อ๋อมีเครือข่ายรับซื้ออยู่
รับซื้ออยู่แต่ว่าเกิดว่าใคร วัวใครล้มราคาไม่แรงมาขายได้ครับ
อ๋อขายได้แล้วขายได้นะครับวัวล้มวัวอะไรก็รับซื้อ
นั้นมาได้
ครับผมติดต่อเบอร์นั้นครับครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ